จัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับ วันนี้เปิดตัวไก่ไข่สายพันธุ์ใหม่กับลูกค้าท่านแรกนะครับ ไปที่ไหนสายพันธุ์อะไรมาดูกัน นั่นก็คือไก่ไข่เวียนดอทครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นเล็กนะครับผมอายุประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับ ก็จะเป็นไก่ไข่เวียนดอทนะฮะซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากอเมริกานะครับ นี่เป็นไงครับสวยงามมากเลยนะครับผม ซึ่งชุดนี้นะครับไปในเขตของภาคกลางนะครับ ในเขตวัฒนากรุงเทพมหานครนะฮะ โดยสายพันธุ์นี้นะครับเลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลย เนื่องจากเป็นไก่กึ่งไข่กึ่งเนื้อนะครับ และเป็นไก่ที่มีโครงสร้างใหญ่นะครับผม โดยลักษณะเด่นของเขาก็คือจะมีขนนะครับที่มีสีตัดกันแบบลงตัวเลยนะฮะ นี่น่ารักไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าสีเงินหรือว่า Silver Dot Wyandotte นะครับ นี่เราก็เจาะช่องระบายอากาศแบบนี้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับจะมีประมาณผู้สองเมียสี่นะครับผม แล้วก็อีกสองตัวนะครับ อ่าจะเป็นสีอะไรลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่น่ารักไหมครับ รุ่นนี้นะครับก็สามารถแยกเพศได้แล้ว แล้วก็แข็งแรงพร้อมที่จะเดินทางนะครับผม โดยการไปกรุงเทพนะครับก็ใช้เวลาแค่หนึ่งวันนะฮะ นี่น่ารักมากเลยนะครับ โตมาสวยหล่อมากๆนะฮะ เราก็รองพื้นด้วยฟางแบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้น้องไก่นะครับได้นอนพักผ่อนตลอดการเดินทางนะครับ เมื่อโตเต็มวัยนะครับ ตัวผู้ก็จะมีลักษณะเป็นโครงสร้างใหญ่แบบนี้หล่อเหลามากเลยนะครับ ส่วนตัวเมียก็จะเป็นรูปร่างท้วมนะครับ กลมแบบนี้เลย เขาเราเรียกว่าไก่ไข่เวียนดอทนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ